ใช่แล้ว พี่ฉินเจิ้งก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับท่าน
หืม
พูดถึงก็มาเลย
คารวะท่านอาจารย์ ข้ามาถึงช้าไป ต้องขออภัยด้วย ลุกขึ้นเถอะ มีเรื่องอะไรถึงมาหาข้า วันนี้ฮ่องเต้ฉินส่งคำเชิญมาอย่างกระทันหันว่าจะจัดงานเลี้ยง และเขายังบอกอีกว่าจะคัดเลือกผู้สืบทอดในงานเลี้ยงนี้
อะไรนะ นี่มันจะไม่รีบร้อนเกินไปหน่อยหรอ
เขาเชิญเหล่าองค์ชายทั้งหมดมารวมตัวกัน ข้าแค่กลัวว่านี่จะเป็นกับดัก แน่นอนว่ามันเป็นกับดัก และข้าเป็นคนวางมันไว้เองต่างหาก งั้นข้าจะไปปฏิเสธพวกเขาเดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง เจ้าไปเถอะ เวทีเตรียมพร้อมแล้ว เราในฐานะตัวเอก จะขาดไม่ได้เด็ดขาด ห้าวันต่อมา หอคอยจินหลู วันนี้เรียกพวกเจ้ามา เพื่อปรึกษาเรื่องการสืบทอดตำแหน่ง แคว้นฉินให้ความสำคัญกับการต่อสู้ งั้นก็ตัดสินผู้สืบทอดด้วยการประลองเถอะ เสด็จพ่อ ข้าเป็นพี่ชายคนโตของพวกน้องๆ งั้นขอเริ่มจากข้าก่อน ให้ข้าประลองกับน้องสี่ก็แล้วกัน ไอ้คนเจ้าเล่ห์จงใจเลือกฉินเจิ้งที่อ่อนแอที่สุด พี่ใหญ่รอก่อน แค่ประลองกับน้องสี่ จะให้ท่านลงมือทำไม ข้าจัดการเองก็พอแล้ว หึม แค่คนพวกนี้ เทียบกับเคล็ดวิชาที่อาจารย์ถ่ายทอดให้ข้าแล้ว ยังไม่คู่ควรพูดถึงด้วยซ้ำ ดาบสายฟ้าน้ำแข็ง กระบวนท่าที่หนึ่ง ยังจะสู้ต่อไหม พลังนี่มัน เป็นระดับขั้นสวรรค์ ฉินเจิ้งนี่มันไปเรียนวิชานี้มาจากที่ไหนกันเนี่ย ข้าแทบจะมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาเลยด้วยซ้ำ องค์ชายสาม ตอนนี้เหลือแค่เราสองคน เจ้ากล้าสู้กับข้าหรือไม่ น้องสี่ เจ้าช่างโอหังเสียจริง พี่ใหญ่กับพี่รองโตมาในเมืองหลวง ได้รับการทนุถนอม จะไปรู้เรื่องการต่อสู้ได้ยังไง ชนะพวกเขานับว่าไม่ใช่เรื่องเก่งอะไรนักหรอก แต่ข้าน่ะ ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วน วันนี้ข้ากับเจ้าจะต้องสู้กันจนกว่าจะมีคนตาย แรงกดดันระดับนี้ เขาอาจจะก้าวเข้าสู่แดนเทพครึ่งขั้นแล้วงั้นหรอ ข้าได้อัดพลังวิญญาณหนึ่งส่วนลงไปในดาบของเจ้าแล้ว ออกกระบวนท่าได้เลย ขอรับอาจารย์ เพลิงเก้าฟ้า มังกรคำรามเก้าชั้น สัพพวิชามาลาย จิตดาบรวมเป็นหนึ่ง แรงกดดันรุนแรงมาก จะถูกพัดปลิวแล้ว องค์ชายสาม เขาแพ้จริงๆหรอ เขาไปถึงเทพสงครามแห่งจักรวรรดิชินหลิงเชียวนะ แต่กลับถูกฉินเจิ้งเอาชนะได้ ฮ่องเต้ ข้าชนะแล้ว หึม เจ้าสามารถเอาชนะพี่ชายทั้งหลายของเจ้าได้ แสดงว่าเจ้ามีฝีมือจริง แต่เจ้ามีสายเลือดต่ำต้อยจากแม่ของเจ้า เจ้าจึงไม่มีสิทธิ์ขึ้นเป็นราชทายาทเด็ดขาด รอตัดสินใจแล้ว จะตั้งองค์ชายสามเป็นราชทายาท ท่านไม่ได้บอกว่าจะตัดสินแพ้ชนะด้วยการประลองหรอ แล้วนี่มันอะไร กลับก่อกันชัดๆ ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ว่า ไม่ว่าเจ้าจะพยายามแค่ไหน ก็หนีไม่พ้นเงื้อมือของข้า ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิต เจ้าก็มีชีวิต ข้าอยากให้เจ้าตาย เจ้าก็ต้องตาย ท่าน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ